หลังจากเขาเช็คอินโรงแรมแล้วเขาก็ออกมาหายางกิน หาเนื้อกินก่อนครับตอนแรงๆนี่มันบ่ายแล้วบ่าย 3จะบ่าย 4แล้ว แต่มื้อนี้มืดเบิดมื้อบรรยากาศเมืองเฮืองเซิน เฮืองเซินฮงเซินนะครับ โอ้เริ่มคึกคักครับเทียบกับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นเงียบๆ โอ้ ผู้คนพลุกพล่านรถล่าหลาย นะครับ โอ้ โคตรร้านค้าแล้วยังเมื่อวานนี้เงียบ วันนี้แบบ ดูคึกคักอ่ะ นะอ๋อ พาพี่น้อง เลาะ เมืองเฮืองเซิน ตอนนี้เขาอยู่หน้าร้าน ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับมีผลไม้มาขายมีชมพู่ด้วยโอ้
Yeah.
Yeah.
One more.
One more.
No.
เนาะ
Bye, bye, bye.
Bye bye อ๋อ
โอเค
อ่าซุปเปอร์
Cashier. โอเค
Yeah.
40.
โอ้
4 40.
โอเคตามนี้เลย
อ๋อมีราคาอยู่
I can read the
โอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่เวียดนามครับพี่น้อง มีหลากหลาย โอ้อาหารหลากหลายก็คล้ายๆไทย นี่
One.
นมเปรี้ยวโยเกิร์ต บ่เบิ่งสินค้าบ่ไปเล่า ไปเล่าบ่เบิ่งสินค้าบ่
You very much.
มึงดู
เดินมาครับเดินชมสินค้าหน่อย
สินค้าหน่อยครับสินค้า
หลาย
โอ้ คล้ายๆเมืองไทยครับคล้ายๆกันสินค้าคล้ายๆกัน นี่คอนเกต
มีอะไรให้ลองต่าง
คอลเกต คอลเกตโอ้
ๆมันน้ำยัง
นี่มาดูดิ Made in Thailand
โอ้
หน่วยนี่ Made in Thailand
ผลิตที่ประเทศไทยครับ
คอนเกตคอนเกตโอ้ยคอนเกต
โอเค มาทำตลาดที่เวียดนามด้วยโอเค
เออ
นี่ไงครับประหยัด 80 บาทนี่ไงตัวหนังสือไทยเราหาเจอแล้วนี่ไง
เจอ
โอ้
โอ้หลายอยู่สินค้า
ข้าบ้านเฮากับ
ไปเอามาหลังจากที่เวียดนาม
มาฮอดพี่ละ ฮอดเวียดนามแล้วครับ
เป็นผงซักฟอก
เอ้า
เมืองฮวงเซินฮวงเซิน
เอามาเบิ่งดูเขาจะมีโอ้ดาวนี่
ค้าขายกัน
ดาวนี้มันของบ้านเฮาคอมฟอร์ต
ไทยลาวเวียดนามครับ
คอมฟอร์ตดาวนี่มันของบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
ประเทศติดกัน นะ
คอมฟอร์ตดาวนี้นี่แมนเบิร์ดเลยเนาะ นี่ซันไล
หลาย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 
โอ้ของไทยก็มีขายนะครับ
แม่นแม่น เนี่ย
ขนาด
ซันไลท์นี่
สไลด์ก็มีเนาะ
วิมโอ้
ไปตรงนี้เดี๋ยว
หลายอยู่หลายอยู่
เอาสำรวจก่อนนะครับ สำรวจก่อนนะครับยกมายกยก ยก
ซูเปอร์มาร์เก็ต เวียดนามครับสินค้าก็มีของไทยนำนะครับ หลากหลาย บรรยากาศยามแลงครับ โอ้คึกคักครับ วัน ผู้ได้ดำไม่เจอ
โอ้เซิน
ซุปเปอร์เรด
ซุปเปอร์เรส
เอาสิไปทางไหนแกเราตอนนี้
โอ้ครับ ภาษาบ้านเฮามองจึ้งนะ
หามึงจริง
หามองจึ้ง หายังกินครับ
หาไม่ได้กินกันเนาะ คึกคักวันนี้คึกคัก เนี่ยอันนี้ก็อย่างนี้ขายเครื่องเสียง โอ้เต็มเลย
โทรศัพท์ก็มีนะ
ไปย่างไปเรื่อยๆหาแนวกินเนาะ คนละทั้งคนละเห็นคุณว่ามีปิ้งย่างอยู่ทั้งคน
ไม่ออกไป
ปาดส้มจี๊ดเลย สวยงามดกขนาดเลยเนี่ยพี่น้องโอ้ ดกขนาดเลยดกดก
ว่าจะเปลี่ยน
สวยงาม
อันนี้เป็นประดับเลยครับ
สวยอ่ะ
สมจี
เขาปลูกได้ดีนะป้าดปุ่นนะสมจี๊ด
ในกระถางงาม
สุดยอด โอ้ ต้นตำรับอาหารเวียดนามเลยนะพี่น้องว้าตัว นี่เขาเคยกินเนี่ยนี่
โอ้ไส้กรอก ฟรี
ใส่กรอก
บาลาบนี่ รับเฉืองก็พริกเอาครบแล้ว
นี่ ดั้งเดิมเลยอาหารเวียดนามพี่น้อง เด่นๆเลย พี่ น่ากินน่ากิน ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามแลงเมือง
โอเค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 
ฮองซวน
โอเค
อยู่ร้านอาหารที่วัยรุ่นเวียดนามมากินกันนะครับยามแลง
โอเค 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 โอเค
เป็นอาหารพื้นกินนะครับ หลากหลายเลย
โอเค
นี่มันบรรยากาศ
เรียบร้อย No problem no problem no problem
เข้ามาต้องติดมันวะ
แต่โทรมา6:30ครับ
โอเค
กำเอิญกำเอิญกำเอิญ
กำเอิญกำเอิญ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยเป็นร้านวัยรุ่นเนี่ย
วัยรุ่นเวียดนาม hello วัยรุ่นเวียดนาม มาแล้วครับ
อาหารพื้นถิ่นมาแล้วเนี่ยอาหารซื้อยังก็เนี่ยอาหารเนี่ยคนบอกเก่ง
อ่า
What is it? Name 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 name.
Name
อ๋อ
โอเค คืออะไรเอาบ่ต้องรู้จักซื้อดักมา
เออเอา
ทางตรงไม่ต้องอ้อมครับพี่น้องครับ มา
กินเลยดิ แซ่บบ่เป็นไง
ข้าวเกรียบ
มันก็เป็นอาหารเวียดนามแหละ
ผมเกรียบ
เออ บันจักอย่างนี่ล่ะ
ตอนยำคือกระเบื้อง
ฮะ
ตอนยำก็ยำกระเบื้องครับ
แม่นบ่
ยำไปจังหน่อยมีความมัน
บ่มันมีใส่อยู่เด้มีใส่
แม่น ได้ครับ
เอามาซิมกันพี่น้อง นี่ ซิมกัน
กินแล้วเขาจะเก่งนะครับท่านผู้ครับกินแล้วเราจะเก่งครับ เราจะคิดเลขเก่งมาก
แม่น
เพราะว่ามี square root มีอะไรเต็มเลยครับดูดิ
กระดาษ เออพุ่นน่ะ ยกกำลังสอง
เราจะเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ เวดำครับ
เมืองบ่ธรรมดาได้พุ่นน่ะ
โอ้ นะ กินแล้วก็
สุดยอดเลย
คิดเลขเก่งครับ
มีอวดด้วยอวด
โอ้ร้านนี้เป็นร้านแรง
ของวัยรุ่นเนี่ย
วัยรุ่น
อาหารแปลกๆนี่ครับ รับเซิง รับเซิงโอ้ไส้ กินไทยไส้กรอกไส้กรอกไทยแลนด์ไทยไส้กรอกรับเซิง มิตรภาพในร้านอาหารก็มีเด้อครับพี่น้องนี่เอาไประวังรถระวังรถนี่
ภาพอยู่ร้านอาหารครับ นะเรามาเบิ่งกันคืออะไร
เป็นคือบะจ่าง
อ่ะ
คือบ่โมเมนต์ข้าวต้ม บะจ่าง
แกะเบิ่งครับ
ใครข้าวต้มเหรอ
อ่า โอ้ โอ้มันคือคล้ายๆข้าวปาด
นะ
ข้าวปาดบ้านเฮาครับ
ขนมปาน
เออแม่นบ่
นี่
ขนมปาน
เอ้าขนมไอ้มัน
ขนมปาน
นครพนมอ่ะ
แม่น
ขนมปานคำม่วน
ขมวนเออข้างขมวน
นี่
ขนมปาด
นี่
ขนมปันโอ้ขนมปันก็มาจากเวียดนาม
เออ อืม
โอ้หอม
อ๋อ
ขนมปาดเห็นอยู่แถวขมวนน่ะเนาะนี่
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บ
very good
<laughs>
<laughs> งอนงอน
เอาบอกเขาเนี่ยเออ
งอน งอน
<laughs> เอาไปบอกเขาด้วย
งอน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  โอ้
โอ้ยกำเอิญกำเอิญ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซ่บแล้วแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บ
งอนงอน
แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
อ้าว
ไทยว่าอร่อยอร่อย
แซ่บเลย เออ
อร่อยถ้าไทยไทยแลนด์อร่อย
ลาวก็แซ่บแซ่บ
อ่ะลาวลาวกับแซ่บ
แซ่บหลายลาว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ลาวแซ่บหลาย ไปผู้สาวบ่ สาว
<laughs>
ผู้ได้เหรอ
เอาลองชิมเบิ้ง
นี่เคยเล่าก็ยังไงเนาะเขาแล้ว
Yeah.
ฮะ เคยเล่ากำลังขยายฐานเด้อ กำลังขยายฐานมาทางเวียดนาม
ขยายฐานครับขยายฐานตอนนี้ขยายฐานแฟนครับ
เออวาดมีวัยรุ่น
ตอนนี้กำลังขยายฐานแฟนครับมาหาพี่น้องเวียดนามนี่วัยรุ่นเวียดนามบอกขอดู
อืม สิ
โอเค
โอ้
เฟซบุ๊ก
โอ้ ร้านอาหารนี่ก็เป็นร้านแหล่งรวมวัยรุ่นเลยเนี่ยรวมวัยรุ่นเวียดนามเลย
ดีมากเลยครับสุดยอด
ทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยเต็มเลยเนาะ
ครับอัธยาศัยดีมากครับ
ว้าเอออัธยาศัยดี
โอ้ถ้าคุณขยายฐานครับคุณดำกำลังขยายฐานกัน
ได้ดาวเลย
อ้าว
เอาหาแนวมากินมาเนี่ยโอ้ ตอนนี้ผู้ไทดำกับเขยลาวกำลังสัมผัสวัยรุ่นเวียดนามเนี่ยร้านอาหารพี่น้องโอ้
โอ้
ฮะ
โอ้ โอเค
ไหนอ่ะ ไหนละ
ฉันรู้สึกประหลาดใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นอะไรแบบนี้
อ๋อวัยรุ่นเหรอ้
โอ ก็อธิบายความรู้สึกไม่ถูกนี่แหละ
โอเค
เออ
โอเค
กำเอิญกำเอิญ
กำเอิญ
กำเอิญกำเอิญกำเอิญ
กำเอิญกำเอิญ คนเวียดนามน่ารักทุกคน
เวียดนาม beautiful girl
ย่านี่อ้าว
อ้าวนั่นผู้ไทดำกำลัง เอาอาหาร
กำลังสื่อสารกับพี่น้องเวียดนามใกล้ๆนี้
กดเลยยังกดแล้วเนาะ อาหารของ
นี่ฮะ
ชนิดใหม่มาแล้วเนี่ยอันนี้คือ
เอา อันนี้คือเป็นไข่ลูกที่นี่เขาจะปรุงจังซีจะใส่ไข่ลูกแล้วก็ใส่ถั่วแล้วก็ปรุงเป็นแบบซีฟู้ดประมาณนั้นเนาะ
ซีฟู้ด
อืม
เป็นไหนเป็นไหน เอาจอดับ
จะเป็นอาหารเวียดนามครับ
จอดับบ่เป็นยัง
อุ้ย
โอเค
เป็นอาหารเวียดนามแต่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งคล้ายๆมันเอาไปจุ่มในน้ำจิ้ม
อืม อืมอืม
จุ่มในแจ่วนะฮะจุ่มในแจ่ว
เอ อ
แล้วก็ตักกินสิมีถั่วนำ
รสชาติโอเคอยู่บ่
โอเคครับคล้ายๆก็มันจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
กินก็ซีฟู้ดดีๆนี่เอง
กับไข่ห่างๆล่ะ
ไข่ห้างๆ
<laughs>
อ๋อคำใหญ่ๆนะครับ
เอา
เอาลดกัน
เออ
เออเลยทานเสเลต
เออ
โอ้ทางผีกำลัง
สุดยอดเลย
ใส่ไข่ลูกนะครับ
เออ
โอ้
แซ่บครับ
แซ่บบ่
พุ่มครับกินบ่ครับ
กินเอา
มา อ๋อ
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ มา กินครั้งแรกคือกันเลยเนี่ย
ครับ
อาหารเวียดนามเนี่ย กินครั้งแรกเนี่ย ไข่ลูก ไม่เคยกินเลยสิคือไข่ห้างมันนะบ่ เคยยินบ่
คือครับ
อันเดียวกันเลยเตี่ย
ถ้าพี่รีวิวใครครับโอ้ เดี๋ยวกำลังสปีกกันคนละภาษาฮะโอเค
แซ่บไหม แซ่บ แซ่บ เคยเล่าแซ่บไหม
ครับ
แซ่บ
ไข่ลูกเวียดนาม original นะครับไข่ลูกนี่ที่ไปกิน อยู่บ้านเฮานะครับก็คือนี่แหละมาจากเวียดนามเพิ่นว่า
มันครับมีน้ำบ่ครับ
ลองมึงกัน
เอาออกแล้วไว้เอา
อ๋อระบอด
ไว้ห้อง
อ๋อ
อีกเมนูหนึ่งมาอีกแล้วเนี่ย ภาษาเวียดนามก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะที่เขาถามเขา
ครับแม่นครับ
จำไม่ได้ละ
จื้อบ่ได้
ซิกกอก
ก็ใส่กรอกมาเท่านี้ละเอา
<laughs>
ผู้ได้ดำมาไปซิม
เอาละครับมา
เอา
ต้องกินตามสูตรอยู่ครับเนี่ย
นี่เลยพริก
มันบอกอ๋อพริกอีนะ
มีพริก
พริกใส่เกลือว่ะ
พริกป่น
พริกป่นซื่อๆ
คือบ้านเฮาบ่
พริกป่น
สรุปบ่รสชาติคือใส่กรอกบ้านเฮาบ่สรุป
คล้ายๆกัน
คล้ายกัน
มันจืดกว่า
อ๋อ
นี่เรากินจืด
เดี๋ยว ลองดูจิ้ม
มันจะจืดๆเดี๋ยวดี
ครับแล้ว
ใส่กรอกครับ จืดกว่าบ้านเฮาอีกกรอกหวาน
จืด
เราก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ลักษณะ ร้านอาหารโอ้ยเศษขยะเต็มพื้นเลยเศษขยะเต็มพื้นหมายความว่า แขกหลายนะครับทางนี้เขาถือว่าแขกหลาย นี่ซื้อร้านบันเฟอโบอย่างนี้โอ้ แซ่บๆครับเป็นอาหารเวียดนามพื้นฐานเลย อันนี้เขาก็สิเดินทาง กลับโรงแรมบ่ล่ะทางโรงแรม เคยเล่าครับ ผู้ไทดำได้ไปเจอย่างก่อนล่ะไปครับ โอ้นะสภาพการจราจรของเวียดนามครับเมืองหงเซินนะปาดบนนะ สี่แยก โอ้
แป๊บใจมาเด้อมาเลย
รถสวนกันเลือนลันครับ ทั้ง มอไซค์ทั้งนี่โอ้ คุณ จักรยานมอไซค์ สวนกันสวนกัน โต นั่น การบีบแตรนี่เป็นธรรมดาการบีบแตร บ่คือเมืองไทยเฮาครับ นี่คือสภาพการจราจรนะครับเป็นวุ่นวายอยู่ วุ่นวายวุ่นวาย
โอ้ ไหวละ
นี่โรงแรมเฮาสิพักคืนนี้ครับ
เซิร์น
บักไดดัง <laughs> โฮเทลบักไดดังโฮเทล เฮาสิพักคืนนี้คืนละ400,000ครับ นี่คืนนี้ เอามาพอใส่กรอกริมทางครับอาหารริมทางของ
บางกอก
อาหารเวียดนามนะครับข้างทาง
อืม
ใส่กรอกย่างหินอยู่ได้อย่างเดียวนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย เผาไฟเผาหินให้ร้อนแล้วมาย่างใส่กรอกว้าด
ครับ อืม จับอยู่
ผู้ไทดำซิมแล้วมันว่าแซ่บว่าซั่น อ๋อผู้ไทดำแซ่บอีหลีบ่
ใช่ครับ
บ่เสือ
นะครับ
คือ
บ่เสือ
คือนะครับ
บ่เสือครับเอา
เอา
รสชาติเดียวกันนะครับครับเอา
บ่เสือครับบ่เสือ
บ่เสือบ่เสือ
บ่เสือครับ
นะต้องกลับต้องลอง
นี่ต้องลองแล้วนี่
ครับ
ผู้ไทดำว่าแซ่บ
ฝีมือ น้องหงอบ
น้องงอบเด้
อ่า
มันมีเผ็ดเนาะมันมีหม่าล่า
ครับ
คือหม่าล่า แซ่บแซ่บอยู่
อันนี้ตกชิ้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ
จักบาท
ชิ้นละ
จักแสน
20 2 4
บอกมัน50 บาท
15ชิ้นละ15 บาท มันชิ้นละ15 15,000
ชิ้นหนึ่งอ่ะ15,000
15,000สามชิ้นเท่าไหร่ครับอันนี้
45
นี่ครับแมนเขาทอดนี่
ชิ้นละ ชิ้นละ10
เขาทอดได้ 5,000
45 บาท
อ๋อชิ้นละ15 บาท
ชิ้นละ15 บาท
15 บาท
อืม
บ้านเฮา แซ่บอยู่
มีมาลา มีมาลาครับ
กำเอิญกำเอิญกำเอ
กำเอิญิกำเอิญ
ญกำเอิญ
งอนงอน งอนงอน
งอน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 กำเอิญโอเค
งอนงอนคือแซ่บครับ
bye bye
บ๊ายบาย
อร่อย เจ้าเวียดนามครับเจ้าเวียดนาม
ชอบเวียดนาม
โอเค อ๋อหอมหอม
บ่แม่น เขาจะเป็นยอดแต่บ่แม่นนะชาเวียดนามต่างหากเลยเนี่ย
ใช่เวียดนาม
เป็นต้นเลย
เป็นต้นเลยชาเวียดนาม
เอาไปต้มเลยนะครับ
โอ้
คนเวียดนามนิยมกินชาครับ
เออซาไปนี่
ไปกินร้านไหนกันรสชาติคือกันหมดเลยเพราะว่าชาชนิดเดียวกัน
เออ หอมหอม ใบชาเวียดนามเลย
นะครับ ของ เวียดนามนะครับ เมืองฮงเซิน
ขายไส้กรอกเหรอวะแต่ว่าขายไส้กรอกเข้าไก่ก็ได้เข้าไก่
โอ้ไส้กรอก
ไปเกาะ
ก็ได้ เข้าย่างไปพุ่นเลย
ไส้กรอกไส้กรอก
ไประวังรถเด้
ไอ้ที่กุ้งเสียบไม้เขาน่าจะเป็นมาล่า
ระวังรถเด้อ
ปิ้งจีน
ไปไป
ประมาณนั้น
รถผู้ใดดำ
โอ้ หมดเงินก้อน
ตอนนี้พวกเขาเดินเข้ามาในตอกชุมชนครับคล้ายๆเขามีงานออมผ้านี่ประมาณนี้แหละนี่ โอ้ เอามาแน่ใจ นี่มาพอเด็กนี่หน่อยเวียดนาม
ฮะ
หืม
หอลำ
คือว่าหมอลำ
<laughs>
รับซิก
รับเสียก
อ๋อรับเสียก
อ๋อ
ลาบเสียก
รับเสียกคือหยัง
ลาบเสียก
รับเสียก
อะไรนะอ่ะ
อ่า
ลาบเสียก
Nói lại đi hồ là nghe mơ. Rạp xiếc. Như như phải. Mi Việt rồi cho nhánh nói. Rạp xiếc.
ไม่ออกไม่ได้
มันแปลมัน
Rạp xiếc.
ลาบเสียบ
ฮัลโหล
No, rạp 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 rạp
ลาบ
ฮะ เออเล็กหน่อย
ลาบก้อยซอยแซ่ลาบก้อยซอยแซ่
<laughs>
กับเอิญกับเอิญ
กำเอิญ
กับเอิญกับเอิญโอ้น้องน่ารัก
อ่า
Where are you from?
Thailand.
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
Oh, shake hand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 . Thailand, Thailand.
What's your name?
My name is
แขก
K K K, yes, name is K. อ๋อ รู้เนาะโอ้ละครสัตว์บอก
โรตีสายไหมคือโรตีสายไหมบ้านเฮาเลยนี่โอ้นี่ โอ้แต่นี่ใส่กรอกทอดนี่
เจ้านี้แบบอลังการแล้วที่นี่เขาจะใส่หิน
อืม ฮอทดอกไส้กรอกทอด
อันนั้นนี่อย่างน้อย
อะไรทอดกล้วยว่ะ เหมือนกล้วยจังเลย
เขาเบาทอดเลย
เออคล้ายๆกล้วยหอม เอาใส่บอลใส่ซอสบอล
โอเค
เอาเคยเล่าสิทดสอบอาหาร
ลองเบิ่งครับ
เวียดนาม
โอ้โห
ทดสอบอาหารเวียดนาม
โอ้ thank you very much
เอาลองดู
Cảm ơn cảm ơn cảm ơn cảm ơn
นะทดสอบดู
ครับ คืออย่างบ่รู้ครับ
โมโหกัน
แบบทดสอบเบิ่งซื่อๆโอ้ งานคล้ายๆงาน
งานเอาผ่า
เอาผ่าบ้านเฮา
คือหมอลำเอามาเลยละ คอนเสิร์ตเอามา
อ๋อ
เนี่ย สรุป
แป้ง ใส่กรอก
บ่
ไม่ก็เป็นไส้กรอก
นึกว่าแบบอันข้าวเมาทอด
นึกว่าข้าวเหมาทอดบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
เอ้าซื้อลองเบิ่งครับ
โอเคโอเคจะได้หู
คือบ้านเฮาเหรอครับ
โอเค ไปครับข้ามไปเบิ่ง งานออมผ้า อยู่เวียดนาม มีงานขายของคืองานวัดเนี่ยพี่น้องนี่ กระบอกเห็นลูกแก้วเห็นไหม เออ Xin chào.
Xin chào xin chào. <laughs>
น่ารักครับ
ฮะ ตอนนี้พาพี่น้องมาอยู่ชุมชนของเวียดนามนะครับคือในคล้ายๆชานเมืองนี่แหละครับนี่ คล้ายๆมีงานอ้อมผ้าแล้วมีการแสดงมีอย่างเนี่ยครับโชว์เนี่ย ของชุมชน อยู่สวนสาธารณะอันนี้ก็สนามเด็กเล่นนะครับมีเครื่องเล่นเนี่ย หนองน้ำก็มี ถนนรอบออกกำลังกายนี่ พอดีเคยเล่าครับ ผู้ไทดำแอดเวนเจอร์เนี่ย เห็นลั่น ก็ได้นั่งกินดื่มนี่แหละครับอยู่แถวนี้ก็เลย หามานั่งล่องเมืองว่าสิมีจังไหนมีหยังขายแน่นะแต่กำลังสื่อสารกันอยู่เอา อ้าวอาหารที่เราสั่งกันมาแล้วครับนี่โอ้ ก็จะเป็นแบบ เตาปิ้งบาร์บีคิวว่าซั่น บาร์บีคิว
หมูกระทะอะไรครับผมมาเนี่ยหมูกระทะอะไรครับ
บาร์บีคิวก็คือปิ้งเนาะพวกปิ้งพวกดาดนั่นแหละ
เอาเมิน
เอา จักสิเป็น
นาซี
ลองเบิ่ง
นาซีกระทะร้อน มีเนื้อนั่นเนื้อนี่มาปิ้งครับนะ
จริงเอา นั่นล่ะเอา สิสู่บ้านเฮาได้บ่
ครับน้ำจิ้มก็
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
คล้ายๆน้ำจิ้มหมูกระทะอะไรครับ
แม่นบ่
แต่ผมชิมซะก่อนน้ำจิ้มแล้วชิมน้ำจิ้มก่อน
นี่เล่นน้ำจิ้มนั่น ทดสอบน้ำจิ้มเด้อเคยล่ะ เอา สิคือบ้านเฮาบ่ เป็นไดเปรี้ยวหวาน
น้ำจิ้มหมูกระทะของเด็กน้อย
เล็กหน่อย
บ้านเฮา
หมุยพริก
บ่มีพริกครับ
อ๋อ
ขั้นอนุบาลก็สิอยู่ประมาณอนุบาล2
เอาโอเค ได้ข้อสรุปแล้วสินะว่าสวนเฮาได้บ่โอเคโอเค มาแล้วบาร์บีคิวเฮา
BBQ
ครับมาแล้วครับ
BBQ
โอ้ BBQ
BBQ
งานวัดครับวันนี้ครับ
งานวัด
งานวัดเอา
ครับ งานวัด
ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ครับหมูกระทะบ้านเขาครับเนี่ย
หมูกระทะบ้านเขา
หมูกระทะบ้านเขาอีหลีครับเนี่ย นี่สิ
หมูบ่ล่ะ
หมูกระทะ
บ่ในใกล้ๆหมูตัว
ฮะ
บ่ในใกล้ๆหมูตัว
บอครับ
อ๋อหมูอยู่เนาะ
หมูครับนี่หมูกระทะเข้าร่มประหยัดนะ
อ๋อ โอเค
โอ้บุญอะวัยรุ่นโอ้ยครับเลย
โอ้ย
เด็กน้อยซุ่มนี้
พุ่น
แตกแซวเลย
เด็กน้อยลูกหลานแตกแซ่ๆเลยพุ่นน่ะเขาก็เล่นโอ้ยพุ่น เล่นไล่กันคือบ้านเฮานี่ล่ะเด็กน้อยก็ได้
โอ้เด็กๆ แตกแซวมันมีงานมีบ้านมีงานครับ
เจ้าเจ้ามีความสุข พอดีมีงาน วันหยุด ในสวนสาธารณะ
ผู้ใหญ่กะ ผมก็กินหมูกระทะ BBQ เพิ่นว่าบาร์บีคิวอะไรปิ้งย่างไงล่ะเอาง่ายปิ้งย่างไงล่ะ
อย่าอุ่นเหนียวหนังนี่
มันเป็นยังไงเยอะ
เอาอีหลีนะอุ่นอยู่นะ
ปิ้งย่างปิ้ง
Xin chào. Xin chào, xin chào.
Chào. Chào. Chào.
Thailand.
Yeah.
Thailand, Thailand.
I like Thailand.
Thailand.
Yeah.
Hello, xin chào. Hello, xin chào. โอเค I take and use YouTube, my YouTube.
Yes.
Okay. Okay.
Yeah.
โอ้เต้น มาแล้ว
เผ็ดทอดกรอบเออทอดกรอบเคยเล่า
กบผัดเผ็ดเวียดนามเนี่ยครับเอา
เอา เอาตะเกียบได้
นี่ให้แล้วไม่แล้ว
อ๋อมาลองมึงนี่
เอาลอง
ก บผัดเผ็ดสูตรเวียดนาม
มันต้องลอง
เวียดนาม
เป็นยังไง
เอา ไปเล่าลองแล้วเป็นไง
คือบอก เอาวิจารณ์เนอะ
คือบ้านเฮาบ่
กรอบมาก
กรอบบ่
แล้วเอาขอเครื่องก่อน
เอา รสชาติ
มันคล้ายๆ
ใช่ยัง
มันโมเมนผัดเผ็ดบ้านเฮาเลยมันคล้ายๆเป็นผัด
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยผัดอัน
โอ้
เอาบ่เป็นหยัง
เขาว่า
ลองเบิ่ง
เขาว่าผัดเผ็ด
สามรสผัดสามรสเป็นไงไหม
เขาว่า
ขาดสับปะรดเป็นสามรสเลย
เป็นผัดเผ็ดก่อนเอาผัดเผ็ดเวียดนาม
เอา ลองดูนี่ ผัดเผ็ดกบ
แต่ก็แซ่บอยู่
นี่นะครับเดี๋ยว
อืม อืม
แซ่บอยู่ครับแต่ก็แซ่บอยู่
ผัดเผ็ดกบเวียดนาม
ได้การอยู่ครับ
มันกรอบดีอ่ะ
ครับ
มันออกแบบมันๆแบบเวียดนาม
แมนแมนแมน โอ้
มัน
เผ็ดกบ
มัน
โอเคอยู่
เผ็ดเวียดนาม
ดีพอดีเขาใส่เหล้าจีนพร้อม
แมนแมนที่เป็นผัดแบบ
แต่ก็รส
มันกับบ่แม่นผัดเผ็ดที่มีพริกไทยอย่าง
บ่จัดจ้านคือบ้านเฮาบ่จัดจ้าน
คือบ้านเฮานะครับ แต่ว่าเป็นผัดแบบ
ก็ออกจืดๆฮะ
ผัดกินกับข้าวอ่ะผัดกินกับข้าวอ่ะ
จืดๆคืออาหารจีนนี่แหละ
มัน
อืม
หวานจังหน่อยพอมัน
เน้นมัน
งอนงอนงอน งอนไม่ต้อง
งอนแซ่บหลาย มาเบิ่ง BBQ เฮาบัดนี้
BBQ ครับ
BBQ เวียดนามนี่บาร์บีคิวบาร์บีคิวนี่
BBQ
เอาสุกไปนี่ไม่สุกแล้วนี่
อืม
ครับ
ได้แล้วบ่
นี่
ได้แล้วเนาะ บาร์บีคิว ทดสอบดู ได้แล้วนะได้แล้ว
ครับ
บาร์บีคิวเวียดนาม น้ำจิ้ม เด็กๆของน้องที่เอลเหรอซ้ำเนี่ย L ที่ดีเอล เอา
งอนงอนงอน
มันก็ออก
เป็นไงครับสุกหรือเปล่า
ลูกเราเพื่อ ใส่อัน
ใส่เนย
กินเนยกินเนยออกเนย ฮะโอเค แซ่บอยู่แซ่บอยู่
งอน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 